ต้องบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าธุรกิจ Start Up เนี่ยที่ไม่ได้ไปต่อเพราะส่วนหนึ่งเลยคือ ไม่มีเงินทุน มันจะจบฝันไปเลย
ใช่ค่ะ
มันจะไปต่อไม่ได้
มีน้องที่น่ารักคนหนึ่ง <laughs> มีคำสั่งวันหนึ่งที่เราคุยกันใช่ไหมเป็น the best angel investor ที่เคยเจอมาในชีวิตเลย
นี่คือโอกาสในโควิดอะ
24 ชั่วโมง ใช่ค่ะ ซึ่งไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมาเจอคนที่น่ารักแล้วเราทำให้เราเนี่ยไปต่อได้
ใช้เงินลงทุนใน Start Up เงินตัวเองก็แล้ว crowdfunding ก็แล้ว บางครั้งเก่งก็ต้องเฮงด้วย นอกจากนี้พี่กิ๊กยังไปหาเงินจากไหนได้อีก
มีน้องที่น่ารักคนหนึ่ง <laughs> มีคำสั่งวันหนึ่งที่เราคุยกันใช่ไหมพี่กิ๊กให้เวลา 24 ชั่วโมง ต้องไปโพสต์สิ่งที่เราทำในจุฬามาร์เก็ตเพลสเพราะเป็นเด็กจุฬา
อืม ปรากฏว่า feedback เป็นยังไง อืม
ปรากฏว่ามีเจอคนไม่รู้ฟลุกเก่งกับเฮงเนาะเจอเจอคนรู้จักสองคนซึ่งน่ารักมาก คนหนึ่งเนี่ยไม่รู้เอ่ยชื่อไหมจะไปเอ่ยชื่อเขาเลยนะ เป็นน้องที่จุฬาแล้วก็ทำงานในบริษัทฟินเทคสุดท้ายก็ได้มาลงทุนในบริษัทลูกที่ลิทัวเนียที่เราได้ license ตอนนั้นเรากำลัง raise fund เพื่อจะให้มีเงินพอที่จะไปขอ license เอาเพราะมันขึ้นจาก 350,000ยูโรไปเป็น 600,000 ก็ไปเจอที่จุฬา Marketplace คนที่ 2 ก็คือน้องอีกท่านหนึ่งน่ารักมากนะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยแล้วก็เป็นนักลงทุนด้วย แล้วคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แนะนำให้รู้จักพี่ที่เป็น Angel Investor ที่ที่เป็นคนหา Angel Investor ให้
อืม
ตอนไปคุยใน Clubhouse ก็เป็นน้องคนที่สองเนี่ยเป็นน้องที่น่ารักมาก
ต้องบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าธุรกิจ Start Up เนี่ยที่ไม่ได้ไปต่อเพราะส่วนหนึ่งเลยคือ ไม่มีเงินทุน มันจะจบฝันไปเลย
ใช่ค่ะ
มันจะไปต่อไม่ได้อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นพี่กิ๊กบอกว่าโอกาสมันเกิดขึ้นทึ่งทุกแห่ง ซึ่งในสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดอย่างเนี้ย <laughs> บังคับให้ไปลงในจุฬามาร์เก็ตเพลสภายใน 24 ชั่วโมง
นี่คือโอกาสในโควิดอะ
ใช่ค่ะ ซึ่งไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมาเจอคนที่น่ารักแล้วเราทำให้เราเนี่ยไปต่อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าอย่าหมดความพยายามอย่าหมดหวังมันก็ถ้าเรามีความ vision ที่ดีเนาะมันก็จะไปต่อได้ โอกาสมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราหาโอกาสมัน
ครับ แล้วเงินทุนเหล่านี้เราเรียกว่าเขาเป็นเอ่อ angel ไหมฮะ คือคนที่เอาเงินมาลงใช่ไหม
คนที่คนแรกเลยนะคะเป็นเป็นบริษัทมาลงทุนเป็น JV Joint Venture กันในบริษัทลูกที่ลิทัวเนีย เพื่อได้ license ร่วมกัน คนที่สองเนี่ยที่น้องเขาแนะนำให้รู้จักพี่ๆในกลุ่ม Angel Investor จะพูดว่าพูดตามตรงเป็น the best Angel Investor ที่เคยเจอมาในชีวิตเลย
ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวไปเล่าต่อในครั้งหน้านะครับอ่ะครับ และนี่ก็คือคุยสบายๆกับ Smile Money ครับ สนับสนุนรายการโดย KogoPay เปลี่ยนเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย